สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มีโอกาสมาจิบกาแฟ ที่Loftcafe นะครับ
มึง ไม่เอาขาตั้งมา
มากับสมาชิก
มึงไม่ต้องถ่ายหน้ากูไอ้สัส
คุณแจ็คกี้นะครับ คุณแจ็คกี้แนะนำตัวหน่อย โอเค แล้วก็ป๋าหนุ่มนะครับผม
ไม่คุยเลยนะ
โอเค มาแล้วนะ ขับปูร้อนครับผม บรรยากาศท่ามกลางสายฝนครับผม
อันนี้เกียวโต้ค่ะ
เย็นเย็นเลยนี่เงี้ยคนตก
มาเที่ยวโต้ของป๋าแจ็คครับ
เพิ่มเบาหวานและความดัน
จัดไป บรรยากาศในร้านนะครับผม
ไม่จบ
ก็
เพิ่มความดันนะ
สบาย
เดี๋ยวมันเป็นแส้เยอะ
ๆไม่ ผู้คนไม่เยอะมากนะฮะ เหมาะแก่การนั่งจิบกาแฟพักผ่อนครับ
เมื่อกี้ป๋าไปบ้านใครมา ป๋าไปบ้านใครมา
ไป
ก็ขออนุญาต
ใจ
ไปนั่งตรงไหน
จิบกาแฟนะครับผมขอ
ไม่ยังไม่ครับหมดจะยาครับเดี๋ยวพวกครับ
จบ คลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ
ถ่ายทำเหี้ยอะไร